สวัสดีครับทุกทุกท่านครับ วันนี้ผมอยากจะมาประชาสัมพันธ์เชิญชวนทุกท่านให้มางานวันกุ้งจันท์ครั้งที่ ยี่สิบสี่ นะครับ งานเราจะมีในวันที่ สิบเจ็ด สิบแปด แล้วก็ สิบเก้า คือศุกร์เสาร์อาทิตย์ของเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม งานเราเนี่ยมีด้วยกันทั้งหมด สี่ ส่วนด้วยกันนะครับ ส่วนแรกก็เป็นส่วนที่เกี่ยวกับวิชาการเกี่ยวกับเรื่องของการ การเลี้ยงกุ้งณปัจจุบัน การเลี้ยงกุ้งปัจจุบันเราก็รู้อยู่แล้วว่า ยากนะครับ เราต้องมีการปรับตัวอย่างไร ปรับตัวการเลี้ยง ปรับตัวให้เข้ากับตลาดโลกอย่างไร ปรับตัวการผลิตผลิตให้มีคุณภาพคุณภาพอย่างไรนะครับ และเราก็จะได้อัปเดตเกี่ยวกับเรื่องของสถานการณ์ปัจจุบันว่าทั้งโลกเลี้ยงเป็นแบบไหนอย่างไร ก็มีในหัวข้อสัมมนาของเราทั้งหมดนะครับ อันนั้นก็คือส่วนแรกนะครับ ส่วนที่สองก็จะมีบูธนิทรรศการ บูธนิทรรศการในปีนี้เนี่ย ก็จองกันมาเต็มแล้ว ก็เป็นในส่วนของ บริษัทห้างร้านที่สนับสนุนงานวันกุ้งนะครับ ก็จะมีสินค้าต่างๆ ซึ่งเป็นสินค้าเทคโนโลยีให้เหมาะกับยุคสมัย และก็เหมาะกับพันธุ์กุ้งในปัจจุบันนะครับ ก็จะมีให้เราเลือกหาดูชมกันนะครับ ในส่วนที่สามก็เกี่ยวกับการแสดงพันธุ์สัตว์น้ำ การแสดงพันธุ์สัตว์น้ำและ สัตว์น้ำหายากและสัตว์น้ำเศรษฐกิจนะฮะ โดยเฉพาะของจังหวัดจันทบุรีและภาคตะวันออกนะฮะ ในส่วนนี้เราก็จะมีการแสดงที่บริเวณชั้นล่างของโรงแรม เค พี แกนนะครับ ก็จะบริเวณส่วนของล็อบบี้นะฮะ ส่วนในส่วนที่สี่ก็คือการ พิธีการปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเพื่อทำให้สภาวะแวดล้อมของ ทะเลดีขึ้นนะฮะ แล้วก็เพื่อที่จะปลูกจิตสำนึกให้กับเยาวชนให้มีการรักในอาชีพนี้แล้วก็ให้ยั่งยืนต่อไปนะฮะ การแสดงพันธุ์สัตว์น้ำก็จะมีขึ้นใน ตอนสายๆของวันศุกร์ที่ สิบเจ็ด นะฮะ ที่บริเวณศูนย์ประมงท่าแฉลบนะครับ ก็ งานเรานี่ครบตามรูปแบบนะครับที่เคยทำมาในปีนี้เราจะเสริมวิชาการให้เข้มข้นขึ้นนะ เพราะว่าอย่างที่เราทราบกันดีอยู่แล้วว่าการเลี้ยงกุ้งก็ ก็พัฒนาตามรูปแบบไปเรื่อยๆนะฮะ ผมก็เลย ในฐานะที่เป็นนายกสมาคมกุ้งจันทบุรีก็อยากจะเชิญชวนทุกๆท่านให้ไปนะครับ วันที่ สิบแปด สิบเก้า วันเสาร์และวันอาทิตย์ที่โรงแรม เค พี แกน จังหวัดจันทบุรีครับ เรียนเชิญทุกท่านนะครับ แล้วพบกันครับ สวัสดีครับ